กรมทรัพยากรน้ำบาดาล น่าจะเป็นหน่วยงานสุดท้ายที่จะอยู่จนถึงเกษียณเพราะว่าพี่โอนมาหลายกรมแล้วค่ะกรมประมาณ5กรมคือการโอนเนี่ยก็หนึ่งก็คือตามผู้บังคับบัญชาด้วยนะคะ
เป็นองค์กรที่ก็น่าอยู่นะก็คืออยู่มันเป็นอาจจะเป็นองค์กรเล็กๆนะฮะแต่ว่ามันอยู่เหมือนพี่เหมือนน้องกันนะครับ
ก็รู้สึกอบอุ่นดีครับบรรยากาศการทำงานที่นี่อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ประทับใจมากๆ
คือทำงานแรกๆเนี่ยเป็นข้าราชการก็จริงนะชงกาแฟก็ทำ จัดห้องประชุมซีร็อกซ์เอกสารทำอะไรทำทุกอย่างหมดเลยคือเราไม่เกี่ยงงานแล้วเราก็คิดว่างานทุกงานมันมีคุณค่า
เพื่อนร่วมงานที่ดีใช่ไหมครับมี ทีมงานที่เข้าใจในการทำงานของเราสามารถช่วยกันทำงานได้ฮะอันนี้ก็ทำให้การทำงานของเราเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็มีความสนุกในการทำงาน
ไม่ว่าคุณจะเป็นระดับผู้อำนวยการหรือเป็น พนักงานขับรถ ผมก็ยกมือไหว้นะครับก็คือให้ความเท่าเทียมกัน
มีความเท่าเทียมกันนะคะให้บริการเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารนะคะที่ถูกต้องแล้วก็ที่เป็นปัจจุบันนะคะ
เมื่อไหร่ที่เรามาโฟกัสที่งานจริงๆกับโฟกัสถึงเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ย ก็จะทำให้เราตัดปัญหาเรื่องอื่นไปได้เพราะเราจะจดจ่อแล้วก็มุ่งมั่นกับงานมากกว่า
มีอะไรเนี่ยให้พยายามช่วยถึงที่สุดก่อน ถ้าได้ไม่ได้เรา ก็จะตอบได้เต็มที่ว่าได้เพราะอะไรไม่ได้เพราะอะไร คือพวกนี้มันต้องมีหลักการนะ คือเราช่วยเต็มที่นะแต่ว่า ทุกอย่างมันต้องขึ้นอยู่กับ ความถูกต้อง
ยึดถือความถูกต้องทำงานด้วยความซื่อสัตย์อย่างเต็มความสามารถ
แต่ถ้ามีโอกาสหรือว่าผู้ใหญ่ให้โอกาสที่จะไปทำงานอื่นผมก็ยินดีก็พร้อมที่จะไปทำงานอื่นแต่ก็อยากจะยังเป็นองค์กรนี้อยู่นะครับแต่ก็หมุนเวียนไปทำงานอื่นบ้างเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และเปลี่ยนมุมมองใหม่ด้วย
สิ่งที่สำคัญที่สุดการตรงต่อเวลานะคะซึ่งบางคนเนี่ยฉันมาทำงานสายแต่ฉันก็ได้ผลงานคุณภาพที่ครบถ้วนซึ่งเราบอกว่าของระเบียบของราชการเนี่ยคุณเวลาเนี่ยคุณก็ต้องมาตามเวลาคุณจะบอกคุณจะมา5 โมงแล้วคุณบอกว่าทำงานเสร็จอันนั้นก็เป็น คุณธรรมของคุณที่จะปฏิบัติ
เมื่อใดที่เกิดความขัดแย้งรุนแรงเนี่ย งานจะไม่เดินหน้าเลยทันทีเพราะจะเกิดจากการร่วมมือกันจะกลายเป็นการต่อต้านยอมรับแล้วก็เข้าใจว่าทุกอย่างมันต้องมีช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง transition ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ต้องพยายามหาวิธียังไงก็ได้ให้มันเกิดการสอดประสานกันให้ได้
ภูมิใจที่ได้ ช่วยเหลือเพื่อนเพื่อนข้าราชการในกรมให้มีความก้าวหน้า สูงขึ้นนะครับจากตำแหน่งที่เราเป็นคนผลักดันให้เกิดขึ้น
พยายามทำงานตามที่ได้รับมอบหมายครับแล้วก็พยายาม สร้างการพัฒนาให้เกิดขึ้นในองค์กรก่อน พอองค์กรมีความเข้มแข็งมีองค์ความรู้ที่มากพอก็จะสามารถ พัฒนา ไปสู่ชุมชนสู่สังคมแล้วก็ประเทศชาติ
ทั้งคุณธรรมและจริยธรรมเนี่ยก็จะส่งผลในเรื่องของงานของเราเนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็ ประโยชน์ที่จะได้รับต่อประเทศชาติในส่วนรวมนะคะ
คืออยากจะให้ราชการเนี่ยหลุดจากภาพของความเป็นทางการมากขึ้นนะครับผมมองว่าอยากให้ เรียนวิธีการที่จะนำเรื่องของ วิธีการบริหารในเชิงเอกชนนะมาใช้ในระบบราชการให้มากขึ้นกว่านี้ให้มากกว่าความเป็น ลักษณะดูเหมือนเป็นทางการมากเกินไปครับ
เพราะว่าสุดท้ายเนี่ย งานของข้าราชการเนี่ย คืองานของแผ่นดิน งานของแผ่นดินก็คืองานของส่วนรวมก็คือประชาชนนะฮะ
ทุกครั้งเวลาที่ สำรวจ พัฒนาน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ได้เวลาได้เห็นรอยยิ้มของประชาชนที่มีน้ำใช้ตรงนี้ครับก็เลยรู้สึกว่ามีความสุข
กำลังใจมันมาจาก เพื่อนร่วมงาน หัวหน้าผู้ใต้บังคับบัญชา เพราะว่าเวลาเราทำเต็มที่ เราแบบเรา 100% ตลอดเพราะฉะนั้นแบบ ถ้าเราทำงานไหนแล้วได้รอยยิ้ม หรือคำขอบคุณ เราก็ถือว่าเราสำเร็จ